วันนี้แปมพามาชมรถครอบครัวอีกระดับหนึ่งค่ะ เป็นเซียนต้าค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ค่ะ จะเป็นแบบ เจ็ด ที่นั่งนะคะ รถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวโดยเฉพาะ เน้นการประหยัดน้ำมัน เน้นการบรรทุกคนไปด้วยเลยค่ะ เดี๋ยวแปมพาไปชมรถรอบคันทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ วันนี้แปมพามาชมรถสวยๆค่ะ โตโยต้าเซียนต้าค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ รุ่น V ตัวท็อปสุดเลยค่ะ รถอเนกประสงค์สไตล์ เจ็ด ที่นั่งค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัว ไปเที่ยวกันไปทีเดียวคนได้หลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถเลยค่ะ คันนี้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้ว ประตูด้านข้างสองข้างจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ การจอดรถก็ค่อนข้างง่ายเลยค่ะ ประหยัดพื้นที่ในการจอดค่อนข้างเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านท้ายนะคะ มีแถวที่สามค่ะ สามารถพับเก็บได้ค่ะ อันนี้ก็ทำให้ถ้าเราพับเบาะไปก็จะทำให้มีพื้นที่ในสัมภาระท้ายเพิ่มขึ้นนะคะ การพับเบาะของเขาจะอยู่ใต้เบาะแถวที่สองนะคะ รถอเนกประสงค์จริงๆเลยใช่ไหมคะ ด้านคนขับค่ะ จะมีสวิตช์ควบคุมนะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ อเนกประสงค์ค่ะ มาถึงก็เจอที่วางแก้วเลยค่ะ เป็นแบบพุชสตาร์ทนะคะ นี่สวิตช์ควบคุมการเปิดปิดของประตูค่ะ ด้านคนขับค่ะ Good morning มาเลยค่ะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียงแค่ หกหมื่นหกพันห้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ สังเกตค่ะ เครื่องเสียงของ โตโยต้า เดี๋ยวนี้ล้ำสมัยแล้วนะคะ เป็นทัชสกรีนค่อนข้างเยอะค่ะ สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะ ระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลค่ะ เบาะหนังนี้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นแบบสเปคโรงงานค่ะ ด้านข้างจะเป็นแบบฉลุด้วยนะคะ เดินตะเข็บด้วยตัดเบาะสีส้มอิฐนะคะ แล้วก็ตะเข็บด้ายสีส้มนะคะ แถวที่สองก็กว้างขวางค่ะ รุ่น V ก็จะมีแอร์แถวที่สองด้วยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องความเย็นแอร์ทั่วถึงค่ะ ตัวนี้ก็สามารถ นี่ค่ะเป็นจอให้ดูหนังดูได้นะคะ แต่อันนี้ถ้าจะขณะขับขี่และดูไปด้วยต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ เบาะแถวที่สองการพับก็ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งคืนเห็นไหมคะแถวเบาะแถวที่สามอยู่ด้านล่างค่ะ ง่ายๆค่ะมาพร้อมกับความอเนกประสงค์ในตัวและประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ รถเซนต้าค่ะตอบโจทย์สำหรับรถที่มีครอบครัวเลยค่ะรถเป็นแบบสามแถวเจ็ดที่นั่งนะคะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีค่ะคันนี้ค่ะเรารับประกันที่หนึ่งปี สองหมื่น กิโลค่ะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนและถ้าลูกค้าสนใจในการผ่อนนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นก็แสนถูกค่ะ สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นเองหรือจะเลือกผ่อนยาวได้ถึงเจ็ดปีนะคะคันนี้เราขายอยู่ที่ราคาที่พิเศษสุดๆเลยค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะรถปี สองพันสิบเจ็ด ไม่ก็น้อยค่ะมาพร้อมกับการรับประกันด้วยค่ะสนใจมาชมรถมาทดลองขับเลยค่ะรถคันนี้รถสวยๆคันนี้ค่ะจอดที่โตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุชค่ะ